มาแล้วครับปล่อยกุ้งฮะปล่อยกุ้ง10 กิโลครับโอ้ยปล่อยแต่หน้าท่านสง จะส่งไม่ได้ครับ มาแล้วครับผม นี่ <laughs> โอ้ยสั่นตัวเลอะเลย กุ้งครับกุ้งของจริงนะ กินป่ะกินด้วยครับรับไปแล้วครับติดง่ามฮะ โอ้ยแต่
น้าอะไรอยู่ในสวิงเนี่ยน้า
มาแล้วครับปล่อยกุ้งฮะ15 บาร์ปล่อยกุ้ง10 กิโลครับ นี่ถ่ายคลิปดีกว่าโอ้โหปล่อยแต่หน้าท่านถง ต้องได้แล้ว
พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วลงครับ
ลุง ดูเส้นส่งเนี่ย
ลูกค้าท่านใดนะครับ ตกกุ้งได้นะครับ
วันนี้มากับเส้นส่งฮะ
ช่างพายนะครับ5ตัวแรกนะครับ แจกรางวัลนะครับ
กระดึบกระดึบเว้ย
จากตัวที่6ถึงตัวที่10นะครับพายเหมือนกันครับแต่รางวัลเปลี่ยนครับ
ฝั่งนู้นได้แล้วไอ้ห่า
จากเงินรางวัลกลายเป็นไข่หนึ่งแผงครับ ขึ้นไปครับตัวแรกผมจะนับตัวที่1ที่2ที่3ตอนนี้กุ้งมาถึงตาชั่งเท่านั้นนะครับ
บรรยากาศครับ เอาไปไหนกันหมดล่ะฝั่งเราไม่ขึ้นเลยเนี่ย ได้กันแล้วครับตอนนี้ มีฝั่งเรานิ่งมากเลยอะทำไมนิ่งงี้วะ <laughs> ฝั่งนู้นขึ้นตลอดนะครับฝั่งนี้เงียบเลย งานเริ่มมา ไม่รู้เอาไงกับมันวะเฮ้ย
ใครเร็วคนนั้นได้นะครับ ที่แน่มากี่ตัว5ตัวพร้อมกันเลย
ตอนนี้ก็มีกิจกรรมครับช่างกุ้งกัน
ตัวที่สอง
ช่างกุ้งชิงรางวัลครับนี่ยอดเลย
ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ มีสี่ตัวแล้วนะครับถ่ายที่
คุณเนี่ย <laughs> เอาทุนมาแล้ว หมดยังวะ โหถ่ายไม่ทันนะจันส่งเรา ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ จะส่งไม่ได้ครับ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ได้หมดเวลาแล้ว
3-4 ตัวแล้วยังไม่ได้ตัวเลยอ่ะเฮ้ยกินไว้กินไว้กินไว้
ไปแล้ว
อยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย
โอ้ยนี่ถึงใหม่เลย
ได้ไม่ได้
เย้คุณครับ มาแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้อาจารย์ส่งเราฮอตมากฮะ
ครับผมก็จะไม่กวนใจ
4-5 ตัวแล้วกูยังไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว
และเดี๋ยวผมก็กวนใจใหม่นะครับ
มันเอาก้ามหนีบว่ะมันเอาก้ามหนีบแล้วมันปล่อยอ่ะ ดูอาจารย์ส่งขยี้นะครับตอนนี้ มาแล้วครับผม นี่ <laughs> หลุดหลายไม้มากครับกว่าจะได้แต่ตัว เรากล้ามหนีบฮะไซส์ใหญ่ครับ ไซส์เบลเลอร์เลยตัวนี้สุดยอดครับ ไปดูนะกินสองคันเลย ตอนนี้เซียนส่งเริ่มนิ่งเลยครับ ปัก ไปดูของเรา ทุ่นสายไว้
ตัววันนี้
เออ
เลยใจเย็น
ปล่อยคืนยันตูดนะ
ขายออกตู่ไปเลยไง
ไอสัตว์ปล่อยละ <laughs> ตอนนี้กุ้งเรากล้ามหนีบนะ แดกเหยื่อกูหมดแล้วมั้งไอสัตว์ โอ้ยหลุด <laughs> ดูจานส่งฮะ จานส่งเลยแล้วครับ อีตักเล็กไปเอาของนี่ไปละ โอ้ยสัตว์ตัวเลอะเลย
นี่ครับกุ้งครับ
กุ้งครับกุ้งของจริงนะ ว้าว ส่งแม่งได้เยอะอ่ะ กินป่ะกินด้วยอ่ะโหจะส่งแม่ง เข้าปากรอดยากครับ
หมดไม่ออกครับ
โอ้โห นำอย่างเดียวเลยอ่ะ ของเราตอนนี้เริ่มนิ่งครับเมื่อกี้ยังกินอยู่เลย เกือบไปแล้วครับติดก้ามฮะงานนี้ วันนี้กุ้งเคี่ยวมากเลยอ่ะหลุดหลายตัวเลย กล้ามเยอะ กุ้งไม่ยอมไอ้สัตว์ไม่ยอม ส่งแม่งมาอีกแล้วอ่ะกล้ามมันน่ะ โอ้โหไอ้สัตว์
น้าอะไรอยู่ในสวิงเนี่ยน้า
เซ็นส่งแม่งมาแรงเลยไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวะ วันนี้จานส่งแม่งมาแรงครับ แซงยับเลยอะ จานส่งเอาอีกแล้วโอ้โห ยังตึบเลยอ่ะได้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยหลุดอ่ะยังอยู่ มาลุ้นจานส่งนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหไอ้สัสที่ตักเล็กอ่ะ วันนั้นกูตักแต่ว่าตักผิดแบบใช่ไหมตักไม่เข้า มันเอากล้ามมากล้ามยัน ดูจานส่งครับแต่แม่งขึ้นตะกร้าแล้วแป๊บเดียว วันของเขาเลยครับ นาได้ครับรู้สึกกุ้งแม่งเข้าฝั่งโน้นเลยฮะ ฝั่งเราเริ่มเงียบแล้วส่ง ไงครับอาจารย์ส่งวันนี้ ดูกุ้งอาจารย์ส่งฮะสุดยอด ว้าวแม่งขึ้นตะกร้าแล้ว ของเราหน่อยเดียวฮะ ไงก็สู้ต่อไปครับ อากาศเย็นครับตอนนี้ครับ น้ำมาแล้ว ทีละปล่อยสัน ครับผมมาแล้วครับนานๆจะขึ้นมาทีครับ <laughs> อีกตัวจิ๋วครับ นานๆจะขึ้นมาทีครับ ไม่ได้สักทีโอ้ย จะส่งมาครึ่งตะกร้าแล้ว
ขายบอยเลยอายอ่ะกุ้งไม่กิน
เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วครับ อากาศค่อนข้างเย็นครับตอนนี้ก็ คอยลุ้นกันต่อไปฮะ มาแล้วครับนานๆจะได้ทีครับ มาแล้วเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา นานๆจะมาทีครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาครับไงก็อย่าลืมตามนะ MONSTERFISHINGTHAILAND ครับวันนี้เราก็มาตกกุ้งกันครับบ่อ15บาร์กุ้งตกมันครับ เนี่ยจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวก็ได้เวลากลับครับสวัสดีครับไงก็ตามต่อไปครับผม ได้แล้วครับตอนนี้ยอดเลย กระดึบกระดึบครับ เขาได้แล้วเรายังไม่ได้เลย ครับนะครับ15 บาทกุ้งตกมันครับเข้ามาได้ฮะ มันไม่ยอมกุ้งไม่ยอม <laughs> เอาครับเจสงหนีไปแล้วครับตอนนี้ อยู่ฝั่งนี้ไม่มีกุ้งครับเจสงหนีข้ามฝั่งแล้วตอนนี้ ใกล้หมดเวลาแล้วตอนนี้สู้ๆต่อไป มาแอบดูครับ กุ้งอาจารย์สงฮะ แม่งจะครึ่งตะกร้าแล้วได้ชั่วโมงแรกอย่างเดียวเลยฮะ ตอนนี้หนีข้ามฝั่งนะอาจารย์สงเรา ก็อย่าลืมตามนะ MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ อ๋อมีเอาสีแต่ได้หน่อยเดียว กุ้งจะหนีด้วยไงก็ติดตามครับ โอ้ยโอ้ยเกี่ยวก้ามเกี่ยวก้ามไปก้ามครับ ขึ้นแล้วครับไปก้ามยอดเลยนะ มาแล้วครับขึ้นมาตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ เขาได้ตัวใหญ่แล้วอ่ะเรายังไม่ได้เลย หัวบ่อกุ้งขึ้นครับตอนนี้ กุ้งแม่งเข้าหัวบ่อไปตอนนี้ น่ามาก ครับผมในสุดก็ได้ฮะก่อนกลับ ติดกล้ามด้วยไว้ จ้ะ ก็รีบตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ วันนี้ก็ พอได้แต่ไม่ประสบความสำเร็จครับไงก็รีบตามกันนะครับ
315 บาท
ผลประกอบการวันนี้ดูดิ โอ้โหอายเขาชิบหายเลย วันนี้ว่าวเยอะครับ บรรยากาศนะบ่อ15 บาร์ฮะโอ้ดิ8 ขีดถึงไหมเนี่ย
ผมด้วย
อะไรวะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห8 ขีด น่าเกลียดมากเลยครับงี้ก็ติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับกลับบ้านแล้ว วันนี้ได้ประกอบการน้อย